ฟังครับวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 10:30 น.พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะไปยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวน
อ๋อ เรื่องกฎหมายลูก
เรื่องกฎหมายลูก2ฉบับนะ
ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปรอเกาะติดอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ครับก็มีกลุ่มของพรรคการเมืองที่ชื่อว่ากลุ่มสามัคคีสร้างชาติเขามายื่นเหมือนกันครับในการที่จะสนับสนุนให้มีการแก้ไขเรื่องของกฎหมายพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำ Primary vote และนอกจากนี้ก็พูดไปถึงเรื่องของสมาชิกภาพของผู้สมัครด้วย
อ๋อ
เรื่องของค่าสมัครและในส่วนของการเป็นสมาชิกพรรคนะครับแน่นอนครับนางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรได้รับยื่นหนังสือนะครับจากกลุ่มสามัคคีสร้างชาติเพื่อขอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้วันนี้พรรคเพื่อไทยพรรคร่วมฝ่ายค้านจะไปยื่นกันด้วย
ค่ะ
โดยดร.สาธุอนุโมทามิ
อือฮึ
หัวหน้าพรรคราชสีห์ไทยดีนะครับในฐานะประธานกลุ่มสามัคคีสร้างชาติได้กล่าวว่าตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆได้มาขอยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองโดยขอเสนอให้มีบัตรเลือกตั้ง2ใบ2เบอร์นะครับ รวมไปถึงเสนอให้มีการกำหนดขั้นต่ำว่าต้องส่งผู้สมัครสสเขตจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถที่จะส่งสสแบบบัญชีรายชื่อได้ส่วนประเด็นต่อมาก็คือประเด็นการจัดทำ Primary vote ตามกฎหมายเดิมเนี่ยกำหนดให้เป็นตัวแทนเขตเลือกตั้งนั้นทางกลุ่มเห็นว่าเป็นการสร้างความยุ่งยากให้กับพรรคการเมืองมากเกินไปจึงขอเสนอให้ยกเลิกการกระทำ Primary vote แบบนั้นไปนะครับ นอกจากนี้ยังพบปัญหาการจ่ายค่าสมัครสมาชิกพรรคที่แต่เดิมในรัฐธรรมนูญบอกไว้แบบนี้นะครับว่ากำหนดค่าสมาชิกปีละ100บาทส่วนสมาชิกตลอดชีพ 2,000 บาทขอให้เสนอเป็นสมาชิกต่อปีเหลือ10บาทต่อคนนะครับและตลอดชีพเนี่ยขอเหลือ200บาทต่อคนเพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของพรรคการเมืองเพิ่มมากขึ้นท้ายที่สุดแล้วนางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยากล่าวว่านอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการก็จะมีการรวบรวมข้อเสนอต่างๆจากพรรคการเมืองเพื่อไปหาแนวทางและจะมีการประชุมพิจารณาต่อไปด้วยนะครับ